สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ มีงานประกวดที่สายใต้ใหม่ SC Plaza นะครับก็ ตั้งแต่เช้านี้ก็ได้ปะทะกันไปหลายชิ้นอยู่นะครับ แต่ว่า ของน่าจะ มาถึงวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ เอาล่ะวันนี้เรามาดูของที่มาถึงแล้วกันก่อนดีกว่า <coughs> อันนี้คือของที่มาถึง แล้วนะครับมาถึงเช้านี้นะครับ ก็เราจะอัปเดตกันให้ชมกัน <coughs> ในทุกๆวันนะครับที่มีของเข้ามาถึงนะครับ จริงๆช่วงบ่ายน่าจะมีเข้ามา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะมีพระสวยๆเข้ามาให้เราได้อัปเดตกันอีกนะครับ ก็มาดู2องค์แรกนะครับเด่นเป็นสง่าเลยก็จะมี กุมารทองนะครับกุมารทองปี21นะครับกุมารทองปี21แบบนี้นะครับ เป็นกุมารทองนะครับกระไหล่ทองปลุกเสกวาระปี21นะครับแบบนี้ อันที่ องค์ที่มีเลี่ยมสีเหลืองเนี่ยก็คือเลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมเดิมจะเห็นว่าเลี่ยมเดิมเนี่ยนะครับพระก็ จะกระไหล่ทองเดิมแบบนี้นะครับส่วนเลี่ยมสีแดงเนี่ยนะครับคาดว่าพระเนี่ยถูกใช้แล้วนะครับ พระเนี่ยถูกใช้แล้วนะครับ แล้วก็ถูกเลี่ยมสมัยนะครับโดยเจ้าของใหม่นะครับร่วม เลี่ยมสมัยนะครับเพราะถ้าเลี่ยมเดิมมาเนี่ยข้างในก็จะไม่เห็นสภาพการผ่านการใช้แบบนี้นะครับ ก็ได้ ดูพระเรียกว่า2แบบ2สไตล์นะครับอันนี้คือเดิมๆเลี่ยมเดิมนะครับอันนี้พระผ่านการใช้มาแล้วแล้วมาเลี่ยมใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเลี่ยมเนี่ยดูง่ายนะครับส่วนเลี่ยมเนี่ยดูง่ายนะครับดูเห็นตั้งแต่ความเก่าของเลี่ยมแล้วล่ะนะครับเห็นตั้งแต่ความเก่าของเลี่ยมแล้วล่ะนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับเป็นกุมารทองทิพย์นะครับพิมพ์ใหญ่ของหลวงพ่อกวยนะครับปี 2521 นะครับหรือว่าปี 21 นั่นเองนะครับ นี่ นะครับ นี่ สวยทั้งคู่ครับ สวยทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์ทั้งคู่นะครับแบบนี้ ก็ใครชอบแบบไหนก็ ลองชมลองตัดสินใจนะครับลองชมลองตัดสินใจพระก็ มีหมุนเวียนเข้ามาให้ <coughs> ได้เลือกชมเลือกซื้ออยู่ตลอดทุกวันนะครับ จะชอบองค์ไหนอยากจะแบ่งปันองค์ไหนไปบูชา <coughs> ก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ ผมเองก็จะ พยายามเก็บเอาพระ <coughs> ที่สวยแท้ทันหลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะครับเอามาอัปเดตให้นะครับกุมารทองผ่านไป2องค์นะครับ ผ่านไป2องค์ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กก็มีกำลังจะเข้ามานะครับแต่ว่าเล็กใหญ่กว่ากันไม่มากส่วนนิยมเลยก็ชอบเป็นพิมพ์ใหญ่กันนี่แหละนะครับแต่ว่าพิมพ์เล็กก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระขุนแผน นี่ครับพิมพ์สมาธิเนื้อดินนะครับ ขุนแผนพิมพ์สมาธิเนื้อดินสวยๆแบบนี้นะครับ ปี 2500 นะครับก็ยัง แอบมี เขาโครงหน้าตานะครับมีเขาโครงหน้าตาให้เห็นชัดนะครับ ก็ สวยครับเป็นอีกองค์หนึ่งที่สวยนะครับส่วนขนาดนะครับก็หลายคนอยากรู้ว่าสูงต่ำขนาดไหนนะครับก็ขนาดก็ประมาณนี้นะครับก็3 จุด อะไรเนี่ยลองดูเนาะ 3.8 ใช่ไหม 3.8 สูง 3.8 กว้างเท่าไหร่ ราวๆ 2.2 2.5 ประมาณนั้นนะครับ <coughs> ก็ใครชอบแบบนี้นะครับใครชอบขุนแผนแบบนี้ก็ ทักกันเข้ามานะครับทักกันเข้ามาเป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินเอาปี 2500 ดูง่ายครับ ชัดเจนแจ่มแจ้ง ชัดแจ๋วเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้เรียงวางแผนเอาไว้แล้วว่า จะอัปเดตพระเนื้อผงใบลานนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราอัปเดตพระผงพุทธคุณไปนะ ผงพุทธคุณกับเนื้อดินไปนะครับวันนี้เราจะอัปเดตพระ ผงใบลานกันนะครับ นะ อัปเดตพระผงใบลานกัน นะ นี่ครับขุนแผน เนื้อดินนะครับแบบนี้สวยๆก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะ โอเคต่อไปนะครับมาดูพระศิวลีนะครับ พระศิวลีนะครับได้มา จริงๆวันนี้น่าจะมี แต่ว่าเป็นเจ้าเป็นของเจ้าอื่นนะครับวันนี้ดูเจ้านี้ก่อนนะครับเจ้านี้เป็นเนื้อ นี่ครับเป็นพระศิวลีแบบมีย่ามนะครับองค์นี้ไขขึ้นเลยนะครับ องค์นี้ไขขึ้นสวยมากนะครับ ไขขึ้นสวยมาก ใครที่ชอบองค์ไหนนะครับก็พยายามแคปหน้าจอองค์นั้นนะครับมานะครับ นี่ครับพระสวยมากไข่ขึ้นสวยมากนะครับแบบนี้ นี่ครับ ไข่ขึ้นสวยจับตาเลยนะครับแบบนี้ถ้าชอบแบบนี้ก็ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพระสวยมากนะครับเป็นพระศิวลี นี่ครับไข่ขึ้นเต็มองค์ครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แหมส่วนผสมน่าจะหลายสิ่งหลายอย่างเลยองค์นี้นะครับ น่าจะหลายสิ่งหลายอย่างเลยมองจากปลายมองเนี่ยเห็นผิวเนี่ยโห แล้วออกวันนะออกเขียวด้วยนะออกวันนะออกเขียวด้วยนะสวยมากครับ นะครับ นี่ครับ มวลสารจัดจ้านมากนะ แล้วราคาไม่แพงนะ ส่วนองค์นี้นะครับนี่ก็ออกเป็นเนื้อก้นครกนะครับแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อก้นครก นี่ครับ โอ้มวลสารสวยจัดจ้านมากนะครับสวยจัดจ้านมาก เป็นศิวลีองค์จ่อยนะครับนี่ครับเนื้อสวยจัดๆนะครับหลังเต็มเต็มหลังธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่จะดูเป็นเนื้อก้นครกนะครับถ้าชอบแบบนี้นะครับ เอาละนะครับวันนี้ เราอัปเดตของชุดแรกที่เข้ามาใหม่กันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตพระเนื้อผงใบลานให้ได้ชมกันนะครับ ส่วนเดี๋ยวถ้ามีเจ้าอื่นเข้ามานะครับแหมนี่อย่างกับรายการเปิดกล่องส่องพระเลยนะ เราจะอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะครับตลอดนะครับที่มีพระใหม่เข้ามาสวยๆนะครับเพื่อที่ มีคนไหนอยากจะเช่าหาอยากจะแบ่งปันนะครับเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายรูปแล้วนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายรูปแล้วนะครับเบื่อครับเบื่อพวกแคปรูปตัวเองไปขายไปอะไรกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็น คล้ายๆกับเป็นเครื่องมือหากินให้คนอื่นเขามันมีนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเวลาเราโพสต์รูปถ่ายลงไปอะไรลงไปเนี่ยนะครับก็เอารูปเราไปขายทั้งที่ตัวเองไม่มีพระเอารูปเราไปขายไปเก็บเงินเก็บทองกันเสร็จเอาไม่ส่งพระให้เขาจะส่งได้ไงในเมื่อพระอยู่กับผม มิจฉาชีพมันเกิดขึ้นหลายช่องทางนะครับจะเรียนรู้จะศึกษาอะไรจะซื้อหาอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ถามไถ่กันให้ชัดเจนนะครับ ถามไถ่กันให้ชัดเจนแต่ว่าเพจบ้านกูมีดีไม่โกงนะครับไม่โกงแน่นอน ซื้อจริงขายจริงนะครับโอนจริงก็ส่งจริงเท่านั้นเองนะครับพระแท้ดูกันให้สบายตานะครับก็วันนี้มีเข้ามาก็นี่แหละครับมีพระศิวลีนะครับในชุดแรกไม่ใช่วันนี้ก็เจ้านี้นะครับเจ้านี้มีมา 4-5 องค์นะครับก็เดี๋ยวถ้าเรามีเจ้าอื่นนะครับเราก็ จะคัดเอาที่สวยๆก็แล้วกันนะแล้วก็เอามาให้ดูกันนะครับนี่ครับมีกุมารทอง2มีศิวลี2นะครับเจ้านี้มีขุนแผนมา1องค์นะครับ ขุนแผนเนื้อดิน1องค์ใครชอบองค์ไหนก็ กริ้งกลางกันเข้ามานะครับจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ หมายเลข 0987271062 นะครับ 0657147414 2 หมายเลขเนี่ยใช้ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์นะครับเพจบ้านกูมีดี FC 0987271062 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ 0657147414 นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามานะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับฝากด้วยนะครับ